สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรากำลังแกะกล่องจุ่มมาริโอเป็นไข่นะครับ ดูไข่มันสิ ไข่มันตัวสีฟ้า ช่วยแกะให้หน่อย
ไหนดูซองซิมันมีตัวอะไรบ้าง ไหนดูหลังซองซิว่ามันมีตัวอะไรบ้าง
นี่สวยเลยครับทุกคนมีมาริโอกับลุยจิแล้วก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวเนี้ย แล้วก็ตัว ketchup ตัวตัว mushroom ตัวนั้น แล้วก็มี mushroom ตัวสีเหลือง แล้วก็มีตัวผี แล้วก็มีตัวพวกอาวุธเนี่ย พวกพวกระเบิดเนี่ย เนี่ยพวกเราจะไปแช่น้ำฮ่าฮ่าดูสิว่ามันเป็นอะไร โอ้ระเบิดเต็มเลย เป็นโมดิ้งเลยครับทุกคน
เราเอามือแหย่เข้าไปซิเย็นหรือร้อน หรือเป็นพิษหรือเปล่า
อืมโอ้ล้างมือก่อนแป๊บหนึ่งโอ้โอ้มันเป็นตัวยังมันเป็นอย่างนี้แล้วครับทุกคน
ใกล้แล้ว
มันมีตัวอะไรอยู่ข้างในก็ไม่รู้ เรามาดูกันนะครับ ดูกันในคลิปนี้เลยทุกคน
ตอนนี้ฟองมันยังลอยอยู่ใช่ไหม ต้องรอให้ฟองมันหมดเลยใช่ปะ
ใช่ ใช่อ่าฮ่าฮ่า
อุ้ยอย่าเช็ดเสื้อกางเกงที่
เปียกหมดเลยดูสิท่านผู้ชม ดูเหมือนดูเหมือนมันระเบิดในทะเลเลยนะเนี่ย ดูเหมือนแม่มดมาเสกเสกมาริโอให้เป็นสัตว์ประหลาดใหญ่เนาะถ่ายมันมาแล้วท่านผู้ชม คือตัวอะไรก็ไม่รู้ มาริโอจริงๆด้วย พวกนี้มันแข็งเหลือเกิน จนได้มาริโอ มาริโอตัวเปียกมากเลยรู้ไหมเพราะมาริโอไปแช่น้ำมา ได้ตัวโปรดของเทเลยนะเนี่ยมาริโอ ดูสิท่านผู้ชม มันหายระเบิดแล้วนะ ดูเหมือนเขาแม่มดเสกเสกมาริโอให้เป็นตัวเล็กเลย เหมือนในเรื่อง bye bye ท่านผู้ชม